จริงๆอ่ะ จริงๆ โอเคหนูจะใจกล้าลงสายใหญ่ เข้าใจไหมแม่ ได้แล้ว คือหนูได้แล้ว หนูไม่อยู่ตรงขั้นใดๆนะ เข้าใจ ไอ้ที่แบบ อู้ตัวลอย ไป